สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง oppazenz ทีมงานหมายแตกนะครับ วันนี้ไม่ได้พาไปตกปลานะครับผม แต่วันนี้จะพา มาเปิดกล่องของขวัญครับผม ปิดฝังนะครับ กล่องของขวัญ อันนี้เป็นของขวัญที่เป็นของขวัญวันเกิดนะของวันเกิดล่วงหน้าแม่บ้านซื้อให้นะครับผม อันนี้ก็ ขอมานานครับ ขอมานานเผื่อจะอนุมัติเผื่อจะซื้อให้ <laughs> อันนี้ดีใจมากครับผม เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าข้างใน มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวพามาแกะกล่องกันดูนะครับผม โอเค ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มแกะกันเลยนะครับ อันนี้เป็นของขวัญนะ ขอนางมานานมากครับเผื่อจะอนุมัติ <laughs> นางบอกว่าเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้านะครับ นี่แกะกันดูครับ อันนี้ยังไม่แกะนะ ของเพิ่งมาส่งประมาณช่วงค่ำๆนี่ครับ พอดีผมเลิกงานพอดีครับวันนี้ นี่ของขวัญวันเกิดเฮอนะครับ <laughs> ของขวัญชิ้นนี้แบบ ค่อนข้างจะเฮอหน่อย นี่ครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะ อันนี้เป็น นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอดู อันนี้เพิ่ง กดมาใหม่ นี่ครับ บอกเลยว่าของขวัญชิ้นนี้แบบ มีคุณค่าทางจิตใจมากเลยครับผม อันนี้เป็น Antares DC 2021 นะครับ รอบ HG นะ รอบ High Gear ครับผม เป็นรอบ
Okay.
7.4 นะครับผม อันนี้มาเปิดกล่องดูพร้อมๆกันครับ อันนี้เพิ่งสั่งมานะ ผมก็ยังไม่ได้เช็คดูข้างในครับ เปิดกล่องพร้อมกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวบาร์โค้ดครับ กับรหัสประจำตัวนะครับ ประจำตัวรอกนะ ตัวนี้จะเป็น 04262 นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น serial number เนาะ ประจำตัวรอกนะครับ โอเค ครับ เปิดดูพร้อมกันครับผม โอ้โห กล่องทำมาได้สวยมากครับ อันนี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวดูตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็นซองผ้านะครับ ไม่เป็นซองหนังเหมือนแต่ก่อนนะ แต่ก่อนๆมันจะเป็นซองหนังนะครับ รอกไอ Antares แต่ทุกวันนี้มันจะให้เป็นซองผ้ามานะครับ เอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมาดูในกล่องกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ในกล่องก็จะมีพวกเอกสารนะครับ
Okay.
เอกสาร อันนี้เป็นอะไร อันนี้เอกสารเกี่ยวกับตัวรอกผมก็ไม่รู้นะว่าคืออะไร ตัวนี้ก็น่าจะเป็นพวก ใบ รับประกันใบอะไรของมันนะครับเนี่ยมันเขียนอยู่ครับเห็นไหมมีรหัสนะครับ 14262ภาษาญี่ปุ่นผมก็อ่านไม่ออกเนาะไว้ก่อนครับตัวนี้ ต่อมาจะเป็นพวก นี่เป็นไดอะแกรมครับ นี่ครับเปิดมา เห็นไหมครับ ไดอะแกรมด้าน นี้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ภาษาญี่ปุ่น ตัวนี้ก็จะมีบอกครับเนี่ยเห็นไหมถ้ารอบธรรมดาก็ 5.6 ครับผม 5.6 เบรก5กิโล น้ำหนัก220กรัมครับของผมจะเป็นรอบตัวนี้
Okay.
ไลท์ HG 7.4 นะครับ 7.4 ก็คือ รอบครับผมรอบ 7.4 น้ำหนักเบรก5กิโลตัวนี้น้ำหนัก รอก220กรัมอันนี้ก็บอก เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนโทษที อันนี้เป็นความจุสายนะครับ12ปอนด์130เมตร14ปอนด์110เมตร16ปอนด์100เมตร แล้วก็20ปอนด์นี้ได้80เมตรนะครับ
Okay.
อันนี้ เก็บสายนะครับระยะเก็บสายเห็นไหมเก็บสาย1รอบจะได้86เซนติเมตรนะครับ อันนี้42มิลนี่ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นใน ขนาดหน้าตัด spool นะครับขนาดเส้นในผ่าศูนย์กลาง spool ครับแล้วก็ตัวนี้11ต่อ1ก็จะเป็นลูกปืนนะครับ ลูกปืน11กับลูกปืนกันตีกลับ1ลูกนะครับ ก็เปิดมาตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนดูอันนี้สำคัญนะครับไดอะแกรมพวกนี้สำคัญมากเลยนะ เวลาเราถอดล้างรอกอะไรเราต้องดูนะครับผม เอกสารอะไรนะ ตัวนี้เป็นตัวนี้ยังไม่ใช่ไดอะแกรม แผ่นต่อไปครับที่เป็นไดอะแกรม อันนี้ มันก็จะบอกพวกเอกสารเกี่ยวกับรอกเนาะ นี่ไว้ก่อนนี่ครับไดอะแกรมจะอยู่นี่ อันนี้สำคัญมากเลยนะเพื่อนมันสำคัญตอนไหนครับก็คือตอนที่เราถอดประกอบครับผม ถอดประกอบอะไรเสียหายเราจะซื้ออะไรมาเนี่ยครับอันนี้เขาเรียกไดอะแกรมนะเราต้องดูครับตัวไหนเข้าก่อนเข้าหลังเวลาเราถอดแล้วเราลืมนะ
Okay.
สำคัญมากเลยนะครับเพื่อน อันนี้ไม่ใช่ไม่สำคัญนะ เวลาเราถอดล้างรอก ประกอบเข้าเราต้องใช้ตัวนี้นะครับถ้าจำไม่ได้นะ
Okay.
แล้วก็ในกล่องก็จะมีนะครับน้ำมันนะครับ น้ำมันตัวนี้เป็นน้ำมันแบนตัมออยล์ครับ ของเขาต้องมีครับผมของแท้ต้องมีน้ำมันนะครับ แล้วก็ จะมีแผ่นกันรอย
Okay.
กันรอย แล้วก็ไอ ตัวนี้อะไรนะเขาเรียก ไอตัวปรับคอน spool นะครับตัวปรับคอน spool ตัว 2021 ตัวปรับคอน ปรับคอน spool จะอยู่ด้านนอกนะครับไม่ได้อยู่ด้านในเหมือนแต่ก่อนนะ ตัวนี้ผมขอเก็บเข้ากล่องไว้ก่อนนะครับมันจะได้ไม่เกะกะ
Okay.
เอกสารพวกนี้เก็บเข้ากล่องไว้ก่อนครับ อันนี้ไปข้างบนก่อนจะได้ใช้ เรามาดูนี่ครับ พระเอกครับพระเอกของงาน คือตัวนี้ครับผมนี่แอนทาเรส แยกมาครับอันนี้เป็นซองผ้านะซองผ้าไม่มีอะไรครับเห็นไหม ใสๆ ผมว่ามันไม่เหมาะกับราคาเท่าไหร่เนาะมาแจกซองผ้ากัน ซองผ้าก็แบบ ถ้าเป็นเหมือนแต่ก่อนเป็นซองหนังเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ แต่ทุกวันนี้ ลดราคาเกินไปนะผมว่า ทางที่ราคาก็แพงแพง นี่ครับพระเอกของงานอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ พระเอกของงานตัวนี้ครับ Antares DC นะครับ รอบ HG เห็นไหมเพื่อนๆนี่อันนี้ เป็นโครเมียมเนาะมันค่อนข้างจะเป็นรอยง่ายครับเป็นขนแมวง่ายหน่อย อันนี้ก็ตัวนี้ตัวปรับหน่วงนะครับ ข้อมูลตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลแบบ 4x8 เนาะแบบเขาเรียกอะไรนะปรับแบบ 4x8 อันนี้ก็8ระดับ4โหมดนะครับอันนี้ 8ระดับเนี่ย
Okay.
ตัวนี้หมุนได้ วิธีเปิดนะครับเปิดตรงนี้จะมีเห็นไหมครับเห็นคำว่า Open นะตัวนี้จะเป็นคำว่า Open นะครับเขียนคำว่า Open ก็กดเลื่อนมาปั๊บจะดีดเลยครับ ปั๊บนี่ เลื่อนลงมานี่ครับ อันนี้เป็นตัว DC นะ ถ้าไม่จำเป็นเขาไม่ให้เปิดหรอกครับตัวเนี้ย อันนี้เป็นตัว DC ตัวปรับโหมดเห็นไหมครับ โหมดตัวนี้จะเป็นตัว F F ก็ฟลูโรคาร์บอนครับ P ก็ PE เนาะ N ไนลอน X ตัวนี้ก็จะเป็นพวก ไว้ปั่นพวก buzzbait ครับเหยื่อหนักหน่อยนะมันจะคุมฟูได้ดี
Okay.
นะครับ ข้างในก็จะมีประมาณนี้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะยังไม่ได้หาข้อมูลมา น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับปรับคอน spool นะครับ คอน spool ปรับฝั่งนี้แล้วก็มีปรับเนี่ยครับที่ผมว่าคอน spool จะอยู่ฝั่งเนี้ยปรับคอน spool นะเห็นไหม มาเอามือปรับไม่ได้นะจริงๆเอามือปรับเนี่ยหมุนไม่ได้เลยเดี๋ยวผมขอเก็บฝั่งนี้ก่อนนะไม่มีอะไรปั๊บเข้าไปก่อน กดเข้าไปแล้วก็ครับล็อกเหมือนเดิม นี่ครับตัวปรับคอน spool จะอยู่ฝั่งนี้ เขาจะให้ใช้ไอ้ตัวนี้แหละครับผมว่านะเนี่ย ที่ใช้ก็ นี่ครับ เดี๋ยวเลื่อนให้มันตรงก่อน นี่ครับตัวนี้จะเป็น ตัวปรับนะมันจะเข้าล็อกเนี่ยครับเข้าล็อกปุ๊บแล้วก็หมุนปรับได้คลายออก ผมเนี่ยเป็นพวก สายแบบให้มันคอนได้นิดนึงอ่ะขยับเลยกึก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 นิดนึงอ่ะตัวนี้รู้สึกว่ามันแน่นไป
Okay.
เอาตรงนี้ก่อน นะครับ มันจะคลายออกมา คลายออกให้มันแบบรู้สึกว่ามัน ขยับ ขยับเกินไปครับเยอะเกิน เอาเข้าให้นิดนึงอันนี้ปรับเลยนะ ซื้อมาต้องใช้ครับใช้แล้วต้องปรับมันยากนิดหนึ่งมือใหม่มือใหม่ เห็นไหมเพื่อน ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ <laughs> นี่อ๋อตรงนี้มันใช้มือขยับได้อยู่นิดนึงครับถ้ามันออกมาเยอะแล้ว นี่ครับได้ยินเสียงไหม ผมจะใช้แบบเนี่ยเอาประมาณนี้เดียวครับรู้สึกว่า ขยับได้นิดเดียวพอครับแค่นี้พอสำหรับผมนะ
Okay.
แต่รู้สึกว่าลื่นครับนี่ดูเห็นไหมแขนฝั่งนี้ นี่แขน star ครับ star จะ แบบเอียงๆนิดนึงครับไม่ตรงนะเอียงๆครับเห็นไหม มีคลิกเสียงครับเวลาเราปรับ ดู handle ครับ handle ตัวนี้น่าจะประมาณ80นะผมดูด้วยสายตาน่าจะประมาณ80มิลนะครับ knob นี่ครับ knob ก็ตัวนี้ จะประมาณนี้ครับ โครเมียมน่าจะเป็นรอยง่ายครับผมมันเป็นรอยง่ายเห็นไหมแค่ออกจากโรงงานก็เป็นรอยแล้วครับ รอยโครเมียมเนี่ยเป็นง่ายครับ แต่รู้สึกว่าเวลาหมุนนี่เนียนนุ่มมือมากเลยครับ นุ่มดูเดี๋ยวลองวิดกันนะ โหได้ยินเสียงไหมเพื่อนแค่หมุนนิดเดียวอะ
ว้าว
นี่ครับแค่หมุนนิดเดียว ดู spool ครับดูความลื่นกันนะ โอ้โห ยังลื่นครับผม เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงครับ เดี๋ยวดูนะเพื่อนนะ มันจะยาวเลยนะ ดูครับเสียงวีด โหยังลื่นครับอันนี้แค่ยังไม่ปรับเท่าไหร่นะ ถ้าเราปรับอะไรแบบดีๆหน่อยปรับคอน spool ให้มันได้ระดับหน่อยเนี่ย มันจะลื่นกว่านี้ครับผม นี่คือเอาเพิ่งเอาออกจากโรงงานเนาะเพิ่งจากโรงงานมาผมไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะเพื่อนๆ ดูตัว body ครับเห็นไหม ด้านข้างด้านข้างเงา อันนี้เป็นรอยมือผม <laughs> รอยมือผมจับตอนนี้อากาศมันเย็นครับอากาศเย็นเรามือจับเนี่ยมันจะเป็นฝ้าง่ายแล้วมันจะเป็นรอย แค่นี้ก็แบบอย่างเงาแล้วเพื่อน ดูครับ เป็นไงครับ โอเคไหม อันนี้ก็เป็นแบบแนวทางสำหรับที่ นานาท่านไหนที่กำลังมองอยู่เนาะ เนี่ยผมดูนะครับเดี๋ยวลองดูปิด ระวังให้ดูครับ นี่ครับนานะ ถูกใจใครหลายคนไหม นี่ครับถูกใจใครหลายคนไหมครับ <laughs> อันนี้เป็นตัว 2021 นะครับด้านหน้ามันจะเป็นแบบเนี้ยด้านหน้ามันจะเบี้ยวนิดนึงครับมันจะไม่สมดุลนะครับไม่สมดุลเท่าไหร่ถ้าเป็นตัว 2016 ปุ๊บมันจะอยู่ตรงกลางพอดีครับ สวย มันก็พัฒนาไปเรื่อยเนาะ ตามระยะเวลาครับผม นี่ครับดู มีใครชอบไหมครับแบบนี้ ลื่นมือครับ แต่ผมว่าใช้ตีแบบตีกอมือเดียวได้นะมันตัวเล็กครับเขาบอกว่า spool ตัวนี้มันน่าจะแคบลงทำให้ body ตัวนี้แคบกว่าปี 2016 ลงเยอะเลย นะครับดู น้ำหนักก็เบาครับ 220สำหรับค่ายชิมาโน่ผมก็ไม่ถือว่าหนักนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ ถ้าใครชอบพวก น้ำหนักเบาๆหน่อยก็แนะนำสายได้ว่าเนาะ
Okay.
อันนี้ชิมาโน่แล้ว มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูสวยไหม โอ้ผมก็เพิ่งสังเกตนะครับ มีเขียนคำว่า Antares DC ตรงนี้ด้วยเห็นไหม
Wow.
Antares DC ผมก็เพิ่งเปิดเนาะ เพิ่งได้จับของแพง <laughs> ก็ครั้งนี้แหละครับ ต้องขอบคุณแม่บ้านนะคลิปนี้ ที่อนุมัตินะครับ อนุมัติที่โอ้โห ผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในฝันเลยครับตัวเนี้ย หนึ่งในฝันของผมเลย นะ ตัวในฝันผมเลยนะอยากได้มากครับ อ้อนนางว่านานมากครับผมเพื่อจะได้นางจะอนุมัติให้อ๋อตัวนี้มีรอบไฮเกียร์ครับผม ข้างล่างสวยครับโอเค อ่ะโอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่รีวิวนะอันนี้คือแกะกล่องให้ดูครับผม
Okay.
Antares ปี 2021 นี่ถ้านะท่านไหนสนใจก็ สอบถามผมได้นะครับ
Okay.
ไม่ใช่ว่าขายนะคือแบบเรื่องข้อมูลอะไรผมให้คำปรึกษาได้นะครับ โอเคครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม อันนี้มาแกะกล่องให้ดูนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับช่อง oppazenz นะครับทีมงานหมายแตก ชอบก็กดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ รอชมคลิปต่อไปครับผม ตัวนี้ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ไปเทสเนาะ <laughs> โอเคครับนะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย